อีกหนึ่งดอกจ้า อ๋อหนึ่งจุ่มจ้ะพี่น้อง แตก <laughs> สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีสู่ผู้สู่คนเนาะทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่แล้วก็เพื่อนทุกๆช่องเนาะครับมื้อนี้ก็ต้นตะลุยกับสาวจันแรมก็สิได้พามาส่องเบิ่งเห็ดคือเก่าเด้อครับพี่น้อง ไปลุ้นไปส้มน้ำกันเด้อพี่น้อง ไปครับ
ไปกันเลย พี่น้องดอกแรกของเราจ้า นี่ มัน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 เด้อพี่น้อง เห็ดผึ้งนกนกยุงจ้า
แหว่งนะครับ <laughs> เป็นยัง
แหวงพี่น้องโอ้สวยเหลืองเออเฮ้อ
เหลือง เหลืองอ่อนงามมา ผึ่งนกยุง
อีกหนึ่งดอกจ้า
อีกแล้วพี่น้อง
สวยๆเลยวันนี้ อ่ะละโงกเหลืองจ้า
แดดออกอีกแล้วพี่น้อง
แดดออกเร็วๆ
เร็วครับ
โอ้ จุ่มบักใหญ่เลย
พี่น้องบ่ได้ ถ่ายเบิดคู่ดอกเด้อพี่น้องบ่ได้เอาให้พี่น้องเบิ่งเบิดคู่ดอก นี่พี่น้อง เห็ด ก่อแดงครับพี่น้อง สองจี งามๆเลยพี่น้อง
โอ้ เห็ดละโงกเหลืองจ้าจุ่มบักใหญ่เลย
จุ่มที่สวยพี่น้อง
อีกหนึ่งดอกจ้า อ่าพี่น้องสามไข่จ้า
ไข่เห็ดละโงกขาวเด้อพี่น้อง
เนี่ยใครเห็นละโงกขาวมันจะเป็นแบบนี้เห็นบ่ พี่น้องมันสิเป็น
มันบ่
เกิดเป็นยังไงล่ะเป็นลุ่มๆ <laughs> เป็นลาย
หน้าแตกๆจักหน่อย
ๆน่าจะ เป็นแตกๆ
นี่พี่น้อง ในซอกหินพี่น้อง หนึ่งดอกโอ้ยสองพี่น้อง สองจี สองจีงามพี่น้อง นี่ครับพี่น้องอีกดอกหนึงพี่น้อง งาม สามดอกเลยพี่น้อง หมู่เดียวกันท่านนี่เอาไปใส่กระตายอยู่พูนกระตายอยู่น้ำสาวจันแรมอยู่ ถึงโน้นหุ่นครับพี่น้อง เอาไปใส่ก่อนไปสิไป นี่ครับพี่น้อง
มื้อนี้หายากยากพี่น้อง
หายากเติบเลยพี่น้อง <laughs> ก็ได้ โอ้
ค่ะหนึ่งบาน ก็อ่อนอยู่เด้ล่ะนี่พี่น้อง อีกหนึ่งบานจ้า อ๋อหนึ่งจุ่มจ้ะพี่น้อง แตก <laughs> อีกหนึ่งบาน
นี่ครับพี่น้อง เห็ดเผิงนกยุงเด้อพี่น้อง มีดอกเดียวเขารอ นี่งามๆนี่พี่น้อง
จ้า โอ้สองจุ่มเนาะ
จีงามๆพี่น้อง
อันนี้สองจุ่มพี่น้องน่ารักน่ารักเลยจ้า
สวยงามๆหน่อยๆ จีน้อย
จีน้อย
หนึ่งจี
มีแห้งน้อยค่ะ
นั่นครับ
มีขาบ่เอาดอกเนาะ ตรงนี้พี่น้อง
ปวกกินขาเพิ่น
ปวกกินขา
<laughs> จงไว้
อึ๊บ เห็ดผึ้งทองคำจ้า ดอกนี้เด้ โอ้ยขาแม่
<laughs> ขาเลยเฮ้ย
ขารีบ จุ่มหนึ่งจ้า บานก็ได้พี่น้อง คือมีสำนีบุ ดอกเพิ่น
ถือยังกินบ่
อีกหนึ่งบานจ้า โอ้ย หนึ่งบานจ้า โอ้ จุ่ม
งามเลยพี่น้อง
จ้าโอ้จุ่มนี่ไหม บ่แดงแต่ว่างามเลยพี่น้อง โอ้ยหยาดปวกก่อนพี่น้อง โอ้ยสองจุ่มจ้า ทดสอบความแข็งแรง <laughs> ปวกอันนี้ก็กัดคนนะพี่น้อง โอ้เต็มดอกเลย
งามพี่น้อง
นี่พี่น้องมันนี้แต่ดอกงามๆเด้อพี่น้อง
จุ่มงามพี่น้อง้
โอ จุ่มนึงจ้า โอ้โห ป๊าดที่ถูกพี่น้องเบิ่งเลยล่ะ
งาม ด่างอีกแล้วพี่น้อง นี่เด้อครับพี่น้องเอาดอกนี้ เอาได้บ่เด้อนี่ อืม เอายากเลยพี่น้อง เอาได้อยู่บ่ โอ้บ่ได้หรอกพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง บานเลยหนึ่งบาน งาม นี่ครับพี่น้อง อยู่ในโฮม อีกหนึ่งดอกพี่น้อง งาม บานนะพี่น้อง
ค่ะหนึ่งจุ่ม อืมบานงามเลยจ้ะ หนึ่งบานจ้างามๆเลย จุ่มเลยจ้ะ พี่น้อง เห็ดละโงกจ้า
อยู่เลาะทางกลับอีกแล้วพี่น้อง เก็บดอกนี้แล้วแล้วก็สิได้พาพี่พาน้องลง กลับไปรถก่อนเด้อพี่น้องสิได้กลับบ้านแล้วพี่น้อง
โอ้ยแดดก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง
เออแดดก็ฮ้อน ไปเบิ่งยอดรวมอยู่รถพุ่นเด้อพี่น้องไป พี่น้องเอ้ยมาฮอดรถแล้วล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้บ่หลายปานใดเด้อพี่น้องเบิ่ง
ได้บ่หลายดอกจ้า
ยอดรวมก็ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องมื้อนี้ ได้บ่หลายปานใด จังไดต้นตะลุยก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจ ให้ต้นตะลุยเด้อพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนำพี่น้อง ก็สิได้รับชมคลิปใหม่ๆจากต้นตะลุยเด้อพี่น้อง จังไดมื้อนี้ต้นตะลุยก็สิได้พาพี่พาน้อง กลับบ้านก่อนลาก่อนเด้อครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ